สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะกลับมาอยู่กับพวกเฮาสองคนเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะวิวบ่นี้พี่น้องน่าจะจำกันได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็ สำหรับ อี พี นี้เนาะอ่าพวกเฮามาอยู่ที่เฮือนของน้องซักน้องอุทัยอีกเช่นเก่าเช่นเดิม มาตามสัญญาพี่น้องเนาะ
ฮ้อนนะ
สัญญาฮ้อนพี่น้องเดี๋ยวนี้นะฮ้อนสิบสองโมงแล้วข้าวซอยยังบ่ทันได้กินเทื่อ สัญญาที่ให้ไว้กับน้องซักพร้อมกับหมู่เพื่อนที่ว่าถ้าน้องใดเนาะมาช่วยน้องซักแบบอ่าบ่เอาค่ามาช่วยหล้าๆแบบอ่าฮักแพงกันเดี๋ยวมามาช่วยหมู่ช่วยเพื่อนนี่นะพี่น้อง ครูคิวได้บอกน้องซักเก็บกำข้อมูลให้เราพวกเฮาสิมีของต้อนของฝากเด้อพี่น้องเนาะก็บ่หลายแต่ว่ามันเป็นสินน้ำใจเล็กน้อยๆเนาะจากน้าบุญธรรมเพิ่น
ต้มขนม
อ่าจากน้าบุญธรรมของไอ้ลังเนาะผู้ที่ อ่าเป็นสปอนเซอร์ในเฮือนเป็นสปอนเซอร์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยห้องน้ำพร้อมพี่น้องเนาะก็จะมีน้ำปลาเกลือแป้งนัวแล้วก็ขนมพร้อมกับอาจจะมีอันเงินให้น้องๆเอาไปซื้อขนมอีกหน่อยนึงพี่น้องเนาะก็บ่หลาย ก็ สำหรับเฮือนก็แล้วไปแล้วเนาะปัจจุบันนี่คือกำลังให้สร้างเพิ่นมาขุดห้องน้ำสิแปลงห้องน้ำให้อยู่พี่น้องเนาะอ่าพวกเขาทั้งสองอ้ายน้องเนาะทางครูคิวทางอ้ายแม่จันก็ บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะต้องขอขอบ
ขอขอบอกขอบใจเนาะ
บุญขอบคุณขอบอกขอบใจน้าบุญธรรมของอ้ายลังเนาะที่ อ่าเพิ่นได้ช่วยน้องบุญอ่าน้องซักน้องอุทัยแล้วก็ยังได้ให้ค่าน้ำมันน้ำมันพวกเฮาทั้งสองอ้ายน้องอะนะ อ่าให้ค่าแบบแบบเป็นอ่าลักษณะที่ว่าแบบเป็นน้ำใจให้พวกเฮามาเบิ่งมาแยงเนาะในการช่วยเหลือน้องๆในครั้งนี้นะ ก็ขอให้น้าบุญธรรมของอ้ายลังเนาะจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบมีความสุขนั่นแหละอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอให้ร่ำให้รวยตลอดปีตลอดไป เอาพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขุดห้องน้ำแล้วก็พร้อมกับมอบอ่าจำนวนนี้เนาะให้น้อง ซักแล้วก็หมู่เพื่อนพี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน สร้างก็ คือเก่านี่แหละพี่น้อง มาเล็กมาคอยจับก็ได้ อ่าเล็กก็ซื้อมาให้สร้างเป็นห้องน้ำนะพี่น้องเนาะ นี่คือเป็นของตอนน้องซักน้องแล้วก็หมู่เพื่อนพี่น้องบ่แม่นเบียร์ได้อพี่น้องกงแกงกงแกงมันน้ำปลาเด้อ
เออเบียร์มาตอนน้ำแม่นะน้ำปลานะ ตักดู ตักดู ฮะ ตักน้ำวะ
ซักไปตั้งน้ำอ๋อโอ้เหลือไว้แท้หัวหน้า
เอ้ยเดี๋ยวไปโอ้ยพอน้องนี่คือว่า
โอ้ว้าวโอ้มื้อนี้เดี๋ยวเอาลงแน่นอนมื้อนี้เนาะ
โอ้เดี๋ยวลงอยู่
นะ
บ่แม่นมือ
บ่แม่นมือ <laughs> อ่าเล็กขนาดเล็ก
คนนี้ได้เนาะคนนี้คนนี้เนาะ นี่น่ะ
อืม
นั่นน่ะ
น้องเนาะสบายดีเพิ่นเบิ่ง
สบายดี
น้องชื่ออันชื่อ
เรื่องก็
ชื่อโฮมเนาะ อ่าชื่อโฮม
เฮานี่บ่สบายเลยเฮาน่ะ
อันนี้บ่สบายดีอ่ะ <laughs> เอ๊ะเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นได้เงินนี่เนาะ
เออ
ป้าขุดเนาะขุดยามเดียวได้บ่ฮอดชั่วโมงคือว่าแล้วไวแท้เนาะ
เมื่อย
แปลงห้องน้ำอยู่จุดนี้เลยพี่น้องเนาะ ทอแทงจังซี่ก็เอามาเบิดละพี่น้องนี่นี่
พูดแล้วก็คือว่าลงเลยเนี่ยสัก
อ้าวบ่ไปใช้ไว้สอนมื้อนี้สบายดีเพิ่นได้ไหม
สวัสดี
ไปแพงดู
แพงไป หาคุณคม
หาละ
แพงไปหาน้องคม
เฮ้ยไปนะ ไปนะคนอ่ะสักคือก็มา
อ้ายบ่ไปใช้มื้อนี้
บ่
มาพี่แม่
มันมีหยังบ่ไปใช้
โอ้ยคน
เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าเสือเขาเจ้าเด้อ
สักมัน
อันสังกะศอกสังกะสีคือน้อง
เอาเขามาไหนเพิ่นละ
น้องเอามาเบิดแล้วเอาไว้นั่นละติอ่ากับบล็อกเด้อถ้าว่าสร้างบ่ทันได้ใช้เธออ้ายรักษาไว้เด้อบ่ต้องให้เสียเด้อรักษาไว้ในเฮือนนี่แหละ เพิ่นก็สิแปลงห้องน้ำให้อ้ายอยู่นี่แหละหลังจากแล้วห้องน้ำแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของอ้ายเบิดหั่นแหละ นะพี่น้องมีไม้ ไม้สิบเหลี่ยมพี่น้องน่าจะพออยู่ไม้สิบเหลี่ยมทอสามอันเนาะก็ฝาปิดพี่น้อง อ่าเสาห้องน้ำอันนั้นห้องน้ำแม่นให้สร้างแบบให้สร้างเมาเลยพี่น้องเนาะ อือฮึ ซัก
สบายดีไหมสัก
อันเขาตั้งไม้ไผ่อยู่
พี่พี่เอ้ย พี่ไหมป้ามียังอัน
มียังอันนี้เอ๊ะ
เป็นตาหยานเนาะ
ป้าปืนเด
ปืนปืนเ
้
อย่าไปเฮ็ดเด้อ
ออ
ไปสบายดี
อย่างนั้น
อ่า
สบายดีที่กอง
สบายดี
สบายดีไปใช่มา
ไปตักน้ำ
ไปตั้งน้ำหรือไปอาบน้ำลูก
คือว่าเปียงมันทางตักทางอาบเด้ไม่น่ะ
ตั้งอาบแล้ว
โดย
<laughs>
ป้าบ่มีบอลโฮมเลยเนาะ
มีบนโฮมแล้วเอาเลย
แน่ซักเออไอซอน ปลูกต้นไม้เด้อ ปลูกมักม่วงมักมีกลางพรรษานี่นะเวลาฝนตกมาก็ปลูกมักไม้
มันมันหอนเลย
มักม่วงมักมีอีหยังมักลำไยอีหยังไปสอกแกนมาปลูกอ้อมแถวนี้
แถวนี่
แม่น
อ่า อีก
มันแม่นบอนบอนตะเวนเนาะ
อีกเดือนหนึงก็มีละ
ป้าคันปลูกต้นไม้ใส่นี่สุดเลยไอซอนนั่งอยู่ห่มนี่
งามเลย ปลูกปลูกเลียไปหันเลย
ก็ดีนะ
เออ
เออปลูกเลียแดนนั่นเลย
เฮือนเจ้าก็สิบ่ฮ้อน
ปลูกเลียมันนี่เนาะมันใหญ่มากก็แทนก็บ่ฮ้อนนะ
อ่า ซักจำได้บ่ที่อายว่าสิมีของมาให้นะ จำได้
ได้
จำได้
อันนั้นดูอันหมูตัวอีกคนนึงดู ปุ้ย
หมูอีกคนหนึ่งไปใส่
มันไปให้
ปุ้ยหรือว่าปุ้ย
ไปให้ปะ
โดย
อ่าคนที่มาช่วยน้องตักขี้แฮดนี่มีน้องคนนึงแล้วก็น้องโฮมเนาะ
โดย
แล้วก็น้องปุ้ยหรือว่าน้องปุ้ย
น้องปุ้ย
น้องปุ้ยเป็นหมูคู่กันแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวนี้มันไปให้
โดย
อ้าวคือไปให้นะ อ่าสั่นอ่าสิฝากเครื่องไว้นำน้องเด้อ
โดย
ฝากเครื่องไว้น้ำน้องให้เรามาแล้วก็เอาไปให้เราเนาะ
โดย
อืม ไปเซ็งโรงเรียนแล้ว
เซ็งแล้ว
ได้บ่เซ็ง
ได้
ได้ที่ยัง
ที่หนึ่ง
ไปที่หนึ่งโอ้
ได้ที่หนึ่ง
โดย
เก่งเก่งเก่ง
ว้าว
เออทีนึงก็ผิดนึงเออโอเคเออ
ปีหน้าอยู่ปสี่แม่นบ่
แม่น
เก่งได้ที่หนึ่งได้ของขวัญบ่
ได้
ได้ยังได้
ได้ปูนสามหัว
ได้ปึ้มสามหัว
มีรางวัลไหน
บิ๊กแด
บิ๊กบ่ได้
ยิงยมนี่มีรางวัลไหน
บิ๊กบ่ได้
โดย
ได้ปึ้มสามหัวเนาะเป็นอ่า
โดย
เป็นน้ำใจจากอันไอ้ครูแม่นบ่มอบให้ในฐานะที่ว่าเราเรียนเก่งเนาะ
ได้ โดย
ตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
รักษามูลเสือไว้
โดย
อ่ะน้องน้องไปนั่งอยู่หั่นก็ได้เดี๋ยวอ้ายสิมอบของนี่ให้ไป อืม เป็นน้ำจิตน้ำใจเด้อที่ว่าเห็นพวกน้องแบบดูมันขยันเพียรน่ะนะโฮมเอ้ยฮักแพงกันเด้อหมู่คู่กันเด้อเวลาน้องมีเวียกก็ซักซักน้องน้องก็ฮู้ว่าเวลาหมู่คู่มาช่วยเฮาเฮาก็ต้องจื้อไว้เวลาหมู่คู่มีเวียกถ้าเฮาว่างเฮาก็ไปช่วยเด้อ
โดย
หมู่คู่นี่ถ้าเป็นหมู่คู่ที่ดีๆฮู้จักฮักแพงกันมันก็มันก็ดีกว่าพี่น้องซำนะพี่น้องที่บ่ฮู้จักฮักแพงกันน่ะนะเนาะ
โดย
<laughs> บ่ต้องมีหมู่หลายแหละถ้าว่ามีมีหมู่แบบบ่ดีหั้นน่ะแบบชวนไปหลิ้นชวนไปกินน่ะบ่ต้องมีหลายก็ได้อันมีหมู่ดีๆก็มีมีแบบนี้แหละมีเวียกเขา
เขามีเวียก
ยามลำบากเขาก็ช่วยเหลือกัน
เนาะ เขามีเวียกเขาก็มาช่วยเราแล้วก็บัดหน้าเขามีเวียกเราก็ไปช่วยเขา
นะ แต่ว่าน้อง
เนาะต้องเอาทันกันเนาะ
น้องต้องจื้อไว้ได้เวลาหมู่คู่มาช่วยยามเราทุกข์เรายากน้องก็ต้องไปช่วยเขาเจ้ายามมีเวียกหั้นนะเด้อ
โดย
บ่แม่นว่าหมู่คู่มาช่วยเราแล้วเขายามเราเราสิบ่ไปช่วยเขานี่บ่ได้รู้จักฮักแพงกันเอา
อ่ามีของฝากของต้อนเนาะอ่ะ
อ่าคนหนึ่งจะได้นี่จะได้น้ำปลาเกลือแป้งนัวขนมเด้อ
จะได้อันละอย่างอันละอย่าง อ่า
อ่าซักก็ได้แล้วตัว
แล้วตัวนี้นี่ฝากน้องไว้ให้อันเนาะเฒ่านั่นนะ
โดย
ชื่อหยังล่ะ
ตัวนี้ซักเอาฝากไว้ให้อันปุยเด้อ
ฝากไว้ให้ เลามาแล้วก็
เออ
เอาให้เนาะแล้วก็มีเงิน
อันอุทัยนี่อุทัยกินขนมนำไอ้ซักเอาเด้อ
กินกินน้ำกินน้ำอ้ายเนาะ
โดย
<laughs> อุทัยเป็นยังยังผู้น้อย
อ่ายังมี
ยังคนแห่บ่ได้เด้อ
เขายังบ่ได้มีแฮงเทื่อ
อ่า
ถึงพาอาศัยเขามีแฮง
เอาเงินให้ผู้ละสิบพัน
อ่าเงินอีกผู้ละสิบพันเอาไปซื้อขนมกินเนาะโรงเรียนปิดแล้ว
เออ อ่า
โฮม
แล้วอันนี้เอาเมียนไว้ให้อันอันเด้อเด้อ
อันซัก
โดย
อันหมูหมูน้องอันนี้
โดย
ผู้อันนี้แหละไปนำกันนี่แหละ
ซัก
เออ
ซักซักเงิน
เอาไว้มันดี
เงินเอาไว้แบบใช้ธงต่างหากก็ได้
เอาไว้น้ำนองเอาไว้น้ำนอง
นี่งานอันแต่ไหนกี่เอิ้นล่ะ
เงินเอาไปใส่เออ เอาใช้ไว้น้ำนองเลย
ตอนแรกมาแม่นบ่
รักษาไว้
มา
อันผู้นั้นตอนแรกมาเนาะ
เออเรามาแล้ว
มา
โดย
ก็เอาไปให้
เออ
อันนี้อันหนึ่งถุงหนึ่งแล้วก็กับเงินสิบพันเด้อ
มาวันนี้มันเรือเฮือนนี่แหละมามาทางนี้
อืม บอกว่าบอกว่าอ้ายฝากไว้จั่งซี้เด้อแบบว่าในฐานะที่ว่าดูมันขยันเพียรบอกได้ใส่ฟังเนาะเป็นเด็กน้อยก็เพิ่นบอกเพิ่นนั่นก็บอกได้ใส่ฟังนี่แหละมันก็ดีเพิ่นก็เมตตาหั้นนะ
เออ
เจเราเจนั่น
อ่าโฮม อันยามมาหมออันซักแล้วก็ขอบอกขอบใจเพิ่นได้ไว้อ้ายสิบอกเด้ออันเพิ่นเพิ่นจัดของ
เอาวางวันนี้ก็ได้
นอบแน่ฮอมนอบแน่
ขวัญแบบนี้ให้นี่
เออวางอันนี้ก็ได้มัดเลย
ของขวัญแบบนี้นี่แม่นของอันเจ้าของเรือนที่ว่าเพิ่นแปลงเรือนให้น้องนี่เด้
โดย
หน้าบุญธรรมของอ้ายล่างเนาะทางห้องน้ำพร้อมเพิ่นมอบของขวัญนี่ให้
นั่งนั่งนั่ง เอ้ยนั่ง
มันบอกของขวัญให้พวกน้อง
อ่าพวกน้องสองคนก็ยกมือขึ้นขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้ไหม
ขอบใจนะ
ขอบบุญขอบใจขอบบุญขอบใจ
อ่าขอบอกขอบใจว่าน้องอ้ายก็ได้ขอบอก
เออ
นั่นนี่
ใจ
ขอบใจ
ขอบอกใจ
ช่างช่างมันแคบ
หน้าบุญธรรมหลายๆหน้าบุญธรรม
บุญทำหลายๆหน้าบุญทำหลาย
น่ะมันทำหลายๆ
หน้าบุญธรรมของอ้ายลัง
นะว่าว่าแห้งในนี้ก็ได้
ๆหน้าบุญธรรมของไอลัง
วันละบ้านเรา
หลาย
หลายๆ
หลาย
เอง
ๆขอให้น้า
ๆขอให้นา
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแรง
เอออย่าเจ็บ
อย่าเจ็บ
อย่าจน
อย่าจน
เอ่อให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
ตลอดปี
ตลอดปี
ตลอดไป
ตลอดไป
สาธุ
สาธุ
โอเค เออเป็นเด็กดีฟังความเด้อทั้งสองคนเลยแล้วก็ฝากไว้บอกปุ้ยแด้ถ้าหากเขาเป็นเด็กดีนี่เขาไปไสเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็หุ้มเข้าใจเนาะโฮมเนาะถ้าสมมุติว่าเฮาขี้ดื้อบอกผู้ใหญ่บอกก็บ่ได้ผู้ใหญ่ใส่ก็บ่ฟังนี่เพิ่นก็บ่ฮักเพิ่นก็บ่เมตตาอ่าให้พวกน้องเข้าใจเด้อ
ใจ
อ่าเอาซั่นน่ะผู้อายก็สิได้กลับแล้วได้ผู้อายก็จะบ่ได้กินข้าวซอยเถอะ
สายเลยเด้
ผู้น้องกินแล้วข้าว
<laughs> อยากกินเขาวแล้วเด้
ยัง
ยังบ่กินเถอะ
นะ
เออสอกกินเด้อ <laughs> กินยังมื้อนี้น่ะกินยังสักกินยัง
ให้ติแก้วยัง
กินยังกินยังวันนี้กินข้าวกับยัง
กินกับหมักเพชร
กินกับมะเพ็ด
กินกับมักเพชรเนา
แก้
โอ้
ะ
ตำแล้ว
ย
ไอ้ซ้อนแล้วให้แล้วนะเราก็ไปสอกปูสอกปลาให้ลูกให้หลานกินได้ตัวเจ้าก็ได้เด้อไปหาปูหาปลาเด้อไปพุ่นไปป่าไปดอยเก็บมักปีมักเขือเก็บอ่าสอกหวายสอกตาวให้ลูกให้หลานกินได้เด้อ
ยำได้ยำ
บ่แม่นว่า
ยำได้กินแต่มะเพ็ดโอ้ย
เออบ่แม่นว่ามายามใดกินแต่มักเพชรมายามใดเห็นแต่ไอ้ซ้อนนอนอยู่บ่ได้ได้
ก็เลยแห้งแล้ว
แม่น
เออลูกเขาต้องการผู้นำที่ดีพอนอนอยู่ตลอดพอบ่ไปโละบ่ไปหาลูกก็สิเบิ่งเอาแหล้วโอ้อีพ่อนี่บ่เฮ็ดหยังบ่นึงลูกก็สิเฮียนเอาฮอดรอบลูกใหญ่มาลูกก็สิเฮ็ดคือเจ้านี่ก็บ่มีอยู่บ่มีกินคือเก่าเข้าใจเนาะ
เข้าใจ
เออเอาจังซั่นล่ะเด้อทางใดก็อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคน <laughs> สำเร็จการสร้างเฮือนแล้วก็ต่อไปแม่นสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจน้าบุญธรรมของอ้ายลางเองแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมนี่แหละที่เพิ่นรับเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะรวมทั้งห้องน้ำพร้อมพี่น้องก็พวกเรากำลังให้อันสร้างเมาเลยให้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะก็สิสิมาอัปเดตอยู่ตลอดดอกพี่น้องเนาะแต่ก็สิบ่ได้เรื่อยๆหั้นแหละเพราะว่าพวกเราก็เดินไปพุ่นมาพีได้หลายๆบอนเนาะพี่น้องก็สิได้มาอัปเดตอยู่เรื่อยๆแต่ว่าสิบ่บ่อยๆหั้นนะพี่น้องเนาะก็สิมาอยู่อ่าก็มาเบิ่งนำกันว่าห้องน้ำหลังจากที่เฮ็ดเสร็จสิ้นไปมันจะเป็นจังใดเนาะอ่า
หรือว่ามันจะงามหรือบ่งามเนาะเบิ่งตามตัวจริง
แม่น <laughs> มันจะเป็นจังใด
อากาจีแนะนำให้ตลอดอยู่เนาะ
อ่า
เนาะ
ก็มันเป็นสร้างที่พวกเราเมามาแต่ว่าอยู่ในความดูแลของไอ้ไม้จัน
แม่นล่ะ
เพราะว่าไอ้ไม้จันก็ไปไสก็จะได้ไปนำครูคิวนี่แหละอ่าไปไสก็จะได้แก้จะได้ลากไปหั่นนะพี่น้องนี่คือมาจังซี่ก็ตะกี้ไอ้ไม้จันก็เอารถมาเอารถไถนามาตั้งตั้งทอมา
แก อัน ทอตั้งแผงมาช่วยนะ
เพราะว่าทอเขามีอยู่สามทอเนาะทอปูนเอาลงของนำนะแล้วก็มีฝาปิดตัวนึงเนาะอันนี้มันรถไถของสร้างเพิ่นจะได้อ่ารถไถก็ตั้งทออันนึงก็ฝาปิดรถไอ้ไม้จันจะตั้งทอสองอันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เอากลับแล้วเนาะก็จะได้กลับไปกินข้าวกินปลาก่อนพี่น้องก็เช่นเดียวกันขอให้หมดสุผู้สุคนเนาะกินข้าวให้ล่ำกินน้ำให้แซ่บนี่แหละอิ่มน้ำสำราญเนาะขอให้มีความสุขกับการเบิ่งวิดีโอกับการเบิ่งคลิปของพวกเราขอให้ทุกท่านจงโชคดีพี่น้องเราพบกัน
สบายดี
สบายดี